นิสัยของคุณเบญจมาพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับ คุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณธุรกิจค่ะ
อยากจะให้ช่วยสรุปภาพสำคัญของทิศทางตลาดทองคำที่เกิดขึ้นทีครับ
สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำค่อนข้างผันผวนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยสกุลเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้น จากปัจจัยหลายปัจจัยที่เข้ามาหนุนสกุลเงินดอลลาร์นะคะ อาทิเช่นการเปิดเผยตัวประมาณการครั้งแรก จี ดี พี ไตรมาสสี่ของสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาด รวมถึงตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีที่ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ นอกจากนี้ค่ะในระหว่างสัปดาห์เองก็มีการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นะคะ ซึ่งการประชุม อี ซี บี เนี่ย มีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามที่คาดไว้ แต่ว่า point หลักคือ อี ซี บี มีการส่งสัญญาณในการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินเพิ่มเติมนะคะ ทั้งในแง่ของการตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำต่อไป รวมถึงออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆด้วยนะคะ ก็เลยทำให้สกุลเงินยูโรมีการอ่อนค่าลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด เดือนเลย เป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนตัวสกุลเงินดอลลาร์ให้มีการแข็งค่า เราก็เลยได้เห็นราคาทองคำมีการลงมาทดสอบนะคะ ระดับต่ำสุดในรอบมากกว่า ห้า สัปดาห์ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญในระหว่างการซื้อขายของวันพฤหัสค่ะคุณบุรกิจ
ครับ
แต่ก็ต้องขอบคุณตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐนะคะ ที่ถูกเปิดเผยมาในวันศุกร์ที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นแค่ สองหมื่น ตำแหน่งเองค่ะ ต่ำกว่าที่คาดไว้ว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่งนะคะ ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวสกุลดอลลาร์กลับมาอ่อนค่า บวกรวมกับนักลงทุนเองก็เกิดความวิตกมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกอาจจะชะลอตัวลงทั้งในฝั่งจีน ฝั่งยูโรโซน แล้วก็อเมริกา ก็เลยทำให้เกิดแรงขายตัวสินทรัพย์เสี่ยง ส่งผลให้เกิดแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติมเข้ามา เราก็เลยได้เห็นราคาทองคำขึ้นมาทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญในระหว่างการซื้อขายของวันศุกร์ค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับ และอย่างนี้กรอบการซื้อขายประจำสัปดาห์นี้จะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างครับ
มีการขยับกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำขึ้นมานะคะ ภาพรวมระยะสั้นๆราคาทองคำมีโมเมนตัมเชิงบวกมากยิ่งขึ้นค่ะคุณธุรกิจ แต่อยากให้นักลงทุนนะคะจับตาแนวต้านระยะสั้นในโซน หนึ่งพันสามร้อยสาม ยูซ่าไฮอาร์ ค่ะคุณธุรกิจค่ะ บริเวณดังกล่าวเนี่ยนอกจากจะเป็นแนวทางจิตวิทยาแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันด้วยตราบใดที่ราคาทองคำยังไม่สามารถทะลุผ่านแนวดังกล่าวไปได้ ก็แนะนำให้ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย ก็อาจจะมีการทยอยลดสถานะลงมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะรอการอ่อนตัวของราคาแล้วค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยวันนี้มีการกำหนดแนวรับแรกไว้ในโซน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ไทออนซ์ แล้วก็มีแนวรับสำคัญนะคะ เป็นแนวเดิมที่บริเวณ หนึ่งพั พันสองร้อยเจ็ดสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ค่ะ แนว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก เป็นแนวที่ถ้าหากมีการหลุดลงมานะคะ แนะนำว่าให้นักลงทุนมีการ stop loss หรือว่าตัดขาดทุนตัวทองคำที่มีการถืออยู่ค่ะคุณธุรกิจ
ครับ
ในทางกลับกันค่ะ แนว หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสาม ถ้าหากว่าทองคำมีการทะลุผ่านไปได้นะคะ แนะนำว่าให้นักลงทุนถือทองคำต่อค่ะ เพื่อรอขายบริเวณแนวต้านถัดไป ซึ่งเราประเมินไว้ในโซน หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับแล้วกรอบความเคลื่อนไหวของทิศทางค่าเงินบาทในช่วงเวลานี้ดูเป็นอย่างไรบ้างครับ
หลังจากที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าในช่วงปลายสัปดาห์ เช้าวันนี้เราก็เลยได้เห็นการที่ค่าเงินบาทกลับมาเคลื่อนไหวในกรอบของการแข็งค่าค่ะ แข็งค่าจากราคาปิดเมื่อวันศุกร์นะคะ บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ค่ะ เบื้องต้นค่าเงินบาทในสัปดาห์นี้ยังต้องติดตามปัจจัยหลายๆปัจจัยนะคะ ทั้งในแง่ของการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ รวมถึงการลงมติ Brexit นะคะ รวมถึงต้องดูว่าตัวตลาดเนี่ยมีการเปิดรับความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดค่ะ ถ้าหากว่าตลาดคลายความวิตกแล้วก็เปิดรับความเสี่ยงมากขึ้น ตัวค่าเงินบาทอาจจะได้รับแรงหนุนนะคะ แต่ถ้าหากว่าตลาดยังคงปิดรับความเสี่ยง แล้วก็เกิดแรงขายในตลาดหุ้นทั่วโลกแบบนี้ ค่าเงินบาทก็ยังมีโอกาสอ่อนค่าในกรอบค่ะอยากให้จับตานะคะว่าวันนี้กรอบค่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวในบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด จนถึงระดับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก บาทต่อดอลลาร์ค่ะ แต่ถ้าหากว่าตัวค่าเงินบาทมีการปิดต่ำกว่าระดับ สามสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด น่าจะมีการแข็งค่าต่อเพื่อทดสอบบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่ บาทต่อดอลลาร์ค่ะคุณธุรกิจ
ครับคุณเบญจมาครับสำหรับตัวแปรต่างๆนะครับในสัปดาห์นี้มีข่าวสารใดบ้างครับที่ท่านนักลงทุนในทองคำจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
สัปดาห์นี้มีตัวเลขตัวเลขหลายๆตัวของสหรัฐที่นักลงทุนทองคำควรจะต้องติดตามนะคะ ทั้งในแง่ของตัวเลขยอดค้าปลีก ยอดขายบ้านใหม่ รวมถึงยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนค่ะธุรกิจ นอกจากนี้ในระหว่างสัปดาห์ก็จะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว ซี พี ไอ แล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือตัว พี พี ไอ ด้วยนะคะ แต่ว่ามีไฮไลท์สำคัญที่อยากให้จับตาก็คือในช่วงวันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะจะมีการลงมติร่างข้อตกลง Brexit นะคะ ของนายกเทเรซาเมย์ของอังกฤษค่ะ ซึ่งจะเป็นการลงมติภายในของรัฐสภาอังกฤษนะคะ ต้องติดตามว่ารัฐสภาอังกฤษจะมีการ reject หรือว่าคว่ำร่างข้อตกลงอีกครั้งหรือไม่ค่ะ แต่ทั้งนี้นั้นตลาดคาดการณ์ว่าจะมีการคว่ำร่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งหากว่าคว่ำร่างจริงเนี่ยต้องติดตามว่านายกเทเรซาเมย์จะมีการเสนอทางเลือกให้มีการโหวตเพื่อที่จะขยายกำหนดเวลาการแยกตัว ของอังกฤษออกจาก อี ยู เพื่อให้ ขยาย deadline ออกไปเป็นหลังวันที่ สิบเก้า มีนาหรือไม่ค่ะ ถ้าหากว่ามีการ extend หรือว่ามีการขยาย deadline ออกไปเนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะทำให้นักลงทุนคลายความวิตกนะคะ ว่าจะเกิด Brexit โดยไร้ข้อตกลงค่ะ ปัจจัยนี้เองน่าจะทำให้ค่าเงินปอนด์มีการแข็งค่าขึ้นหนุนราคาทองคำได้ค่ะ นะคะกับการถ้าหากว่ามีการ reject แล้วนายกเทเรซาเมย์ไม่ได้มีการเสนอทางเลือกในการขยาย deadline ออกไปนะคะ อาจจะเกิดความวิตกในตลาดค่ะว่าอาจจะเกิดการ Brexit โดยไร้ข้อตกลงนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยกดดันปอนด์ให้มีการอ่อนค่าแล้วก็กดดันทองคำได้ ซึ่งปัจจัยเรื่องของ Brexit ในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ เป็นปัจจัยที่น่าสนใจ แล้วก็อยากให้นักลงทุนทองคำติดตามนะคะ นอกจากนี้อาจจะต้องติดตามปัจจัยอื่นๆที่ไม่มีใน schedule อย่างเช่นการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐค่ะที่ถึงแม้ว่ามีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่นอนมากนะคะ เพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็ออกมาส่งสัญญาณนะคะ ว่าถ้าหากว่าข้อตกลงไม่ดีพอ ทรัมป์ก็อาจจะไม่มีการทรายข้อตกลงนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายๆปัจจัย แล้วก็น่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำในสัปดาห์นี้มีโอกาสผันผวนได้ค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับปกติแล้วนะครับก่อนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเรานะครับที่จะมีการหยุดยาวเป็นลองวีคเอนด์การปรับตัวของราคาทองคำของบ้านเรานั้นโดยตัวของหลักสถิติเนี่ยออกมามักจะมีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนสงกรานต์หรือเปล่าครับหรือว่าต้องรอให้เทศกาลสงกรานต์นั้นจบก่อนแล้วค่อยมีการปรับตัวสูงขึ้นครับ
โดยปกติแล้วเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเรานะคะราคาทองคำในปีหลังๆหลังจากปี สองพันสิบสาม มาเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวผันผวนมากนะคะคุณกิตแต่งั้นก็อยากให้จับตานะคะเพราะว่าในระยะนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่ามีหลายๆปัจจัยที่ยังไม่แน่นอนมากนักนะคะแล้วก็อาจจะสามารถส่งผลได้ทั้งในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบกับราคาทองคำค่ะโดยเฉพาะในเดือนมีนานี้นะคะ ถ้าเราข้ามเรื่องของการลงมติข้อตกลง Brexit ออกไปเนี่ยในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ มีนานี้ก็มีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดค่ะคุณกิตซึ่งเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะชี้นำทิศทางราคาทองคำในระยะถัดๆไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเฟดส่งสัญญาณชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าเฟดจะใช้ความอดทนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือมีการส่งสัญญาณในการยุติการปรับลดขนาดงบดุลนะคะ ดอลลาร์อาจจะกลับมาอ่อนค่าแล้วก็หนุนราคาทองคำได้ค่ะ นอกจากนี้ในระหว่างเดือนนี้ก็จะมีการประชุมธนาคารกลางอีกหลายๆแห่งนะคะ ซึ่งอยากให้นักลงทุนทองคำติดตามข่าวสารเป็นระยะระยะค่ะ เพื่อที่จะใช้ในการปรับพอร์ตการลงทุนค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับในส่วนของท้ายนี้นะครับเห็นว่าทางบริษัท วาย แอล จี มีจัดสัมมนาด้วยใช่ไหมครับขอทราบรายละเอียดของงานหน่อยครับ
ถูกต้องค่ะ เรามีการจัดสัมมนานะคะ เพื่อให้ความรู้นักลงทุนทองคำ ถ้าหากว่านักลงทุนท่านใดสนใจก็อาจจะเข้ามาติดตามเรื่องของหัวข้อ แล้วก็วันเวลาสถานที่ในการสัมมนาได้ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วายแอลจี Bullion ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรืออาจจะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า แปด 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 ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามากเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ